ดึงๆ เลยจ้ะ ป๊าด น้ำจิ้มแซ่บอีหลี แซ่บพออยากเลียศอกพุ้นเด้นี่พี่น้อง กับพ่อลูกบัดนี้ อ้าว
สวัสดีจ้า มากินปลาหมึกกันเลยจ้า
กินหยังก็
กินปลาหมึก
กินปลาหมึกกับแมงกะพรุนกันจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด มื้อนี้มาหนองบัวแดงเด้อจ้ะพี่น้อง
มาน้ำตกค่ะ
โอ้ มาน้ำตกค่ะ สาวเปียโนน้อยว่าพี่น้อง เบิ่ง นางยอยองยอใส่เลย ยอยองยอ แมงกะพรุนคำใหญ่ๆ อันนี้น้ำจิ้มสูตรลุงทำเอง ป๊าด สาวปลาคือ ใส่มันโลดจ้ะพี่น้องจ้ะ
มาเที่ยวน้ำตกเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> มาอยู่พี้ เอฟซีบ่เห็น มาอยู่ข้างหลังเนี่ย เร็วๆ ข้างหลังแม่นี่ เร็วๆ กินแล้วก็ต้องอยากเก็บพี่น้อง ป๊าด แซ่บ พี่น้อง ดึงๆ เลยจ้ะ ป๊าด น้ำจิ้มแซ่บอีหลี แซ่บพออยากเลียศอกพุ้นเด้นี่พี่น้อง เฮ้ย สิหงายหลัง เลิศเลิศ ผักชีหอม เป็นตูดเปียกๆ ไป เกงในซุ่มละ <laughs> เกงในซุ่มละพี่น้อง โอ้ย ลูกกับพ่อลูกบัดนี้ อ้าว คำสุดท้าย สุดท้ายหยังเปีย สุดท้ายแฟนหล่อจ้า พี่น้อง ป๊าด แซ่บ